ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในช่องพ่อมันปฐมอีกเช่นเคย วันนี้จะมาการลงถ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ และลงถ้ำที่เราจะลงคือถ้ำลาวาเนาะ อันนี้คือพิกัดเลยนะครับ ทุกคนก็สามารถมาลงกันได้ วันนี้เราก็มากับแรปเตอร์ คู่ใจของเราเช่นเคย ถ้ามีเสียงฝนรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าเวลาจะอัดคลิปที่ไรฝนมันก็จะ ตกไง ถ้าเราไม่ทำมันก็ไม่ตกหรอก ก็สำหรับใครไม่รู้ว่าจะลงยังไงก็ตามมาได้เลยนะครับ ดูคลิปแล้วก็ทำตามไปเรื่อยๆ เนาะ โอเคปึ๊บพอมาถึงแยกฝั่งนี้เราเข้าไปก่อนแป๊บนึงนะ โอเคครับทุกคน โอ้โห เยอะจริงๆ เยอะ เยอะหรอ มาดิ มันจะเข้าไหนโอ้ยเยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอ้มีเสียงฟ้าด้วยไม่รู้ว่าทุกคนได้ยินหรือเปล่า เอาเป็นว่าขอให้ไม่เข้าไปในคลิปแล้วกันนะ แต่ว่าตอนนี้เอาแล้วลูกปล่อยเราลงทำไมช่างมัน ช่างมันดี ช่างมันดี ส่วนนี้เราต้องช่วยลูกก่อนเนาะอุ้ยเราไม่อยากให้ลูกวิ่งเยอะอะ กลัวลูกวิ่งไปตกลาวาลูกหยุดก่อน หยุดหยุดโอ้โห ลูกหยุดหยุดหยุดพยายามขึ้นลูกก่อนแป๊บนึงโอเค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  กลัวลูกวิ่งไปตกลาวานะทุกคนแต่ว่าเราจะทำการใส่มันเอง คือถ้าลูกกัดอาจจะช้าไปเราเอาใช้มีดดีกว่า ซึ่งมีดนี้เป็นมีดที่เราทำภารกิจได้มาทุกคนเป็นภารกิจในการ ล่าเจ้า มันชื่อว่าอะไรล่ะ ไอเนี่ยไอที่มันชอบลุมอะ Terror Bird อะทุกคน นึกออกแล้วมันชื่อ Terror Bird เนาะเป็น quest ล่า Terror Bird จะคูไปจะกัดรัวๆโอเคหลังจากที่เราเจอทางแยกแบบนี้นะครับทุกคนให้เราทำการเลี้ยว ขวาเนาะแต่ว่าเยอะจัดอะตอนนี้ เราต้องยิงไปก่อน โหเราโคตรเยอะอะเยอะแบบเยอะจริง มันเยอะอะไรขนาดนั้น ทำไม มา มายุ่มไป มาดิ เยอะนะก็มาดิ ไอ้ดินโลลงมาทำอะไรกันเนี่ย เองลงมาทำอะไรที่นี่กันเนี่ยดินโล ไอ้แมงมุมแมงมุมขยุ่มหลังคา มีแปดขา เฮ้ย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 อะไรอะไร อะไรอะไรไอ้ค้างคาวไอ้ตัวโควิดเหรอตัวโควิด โอ้ยเดี๋ยวตกลาวาเดี๋ยวตกลาวาเสียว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  มาดิตัวแพ้โควิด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 อย่าให้เหลืออย่าให้เหลือ ไม่ต้องตายไม่ต้องตายไม่ต้องตายตายยังตายยัง โอเคครับทุกคนหลังจากที่เราเข้ามาในจุดนี้ได้ให้เราเลี้ยวไปทางขวาต่อเนาะ เลี้ยวขวาไปเลยเรายังไม่ได้อัพลูกเลยเนี่ย เอาไปเลื่อนลูกก่อน โอเคโอ้ยอย่าลูกอย่ามันจะดีใจลูก เอ้ยทำไมตัวเราบั๊กอย่างนั้นล่ะ เราเลี้ยวขวาไปต่อนะครับทุกคนแล้วเราก็เลี้ยวขวาต่อหรือเลี้ยวซ้ายก็ได้ตรงนี้มันแบบ ทางมันก็กลับมาหาเดียวกันอยู่ดีแต่ช่างมันเถอะเราจะเลี้ยวขวา แล้วเราเลี้ยวไปเรื่อยๆตรงนี้ให้ทุกคนระวังนะครับเพราะมันเป็นทางแบบทางขาดเนาะเราทำการกระโดด raptor ไปเลยวู้ฮู้ กระโดดเข้ามาเสร็จปุ๊บก็เลี้ยวขวาอีกเช่นเคยนะครับทุกคน กระโดดลงไปข้างล่างเลย แล้วมาเจอจุดนี้ให้ทุกคนทำการเลี้ยวซ้ายนะครับเลี้ยวซ้ายเนาะเลี้ยวซ้าย โอเคหลังจากเลี้ยวซ้ายก็เราก็ต้องวิ่งลงไปเลยปกติเลยนะครับทุกคนเราก็ เลี้ยวเข้าไปในรูนี้แหละตรงนี้ไม่ต้องฆ่าหรอกเสียเวลา แล้วก็วิ่งอ้อมออกมาทางนี้นะครับทุกคน ก็ดูคลิปทำตามไปได้เลยนะครับอันนี้อาจจะต้องฆ่าหน่อยละ จัดหน่อยละ มาดิ ไม่เคยหวั่นอะไม่เคยหวั่นอะเพราะว่าประตูเขาไม่เคยหวั่นอยู่แล้ว ก็ตอนนี้ raptor ยังไม่มีชื่อนะครับขอบอกไว้ก่อนก็ถ้าอยากให้ตั้งชื่อ raptor ว่าอะไรคอมเมนต์บอกได้นะครับแล้วเดี๋ยวจะไปคิดดูว่ามันจะตั้งดีไหมโอ๊ย มาดิมาดิ เดี๋ยวเราขอทิ้งของไปบ้างดีกว่าเพราะว่ามันน่าจะเยอะเกิน อันนี้ก็ทิ้งไปบ้าง ตอนนี้มีเพื่อนๆคนนึงบอกให้แบบว่า คอมเมนต์มาบอกว่าไอเนี่ยให้ปลูก เจ้าเบอร์รี่ดำยังไม่ได้ปลูกนะทุกคน อันนี้เรากินเองไปต่อดีกว่า สวัสดีแมงป่อง พอมาถึงจุดนี้ให้ทุกคนเลี้ยวขวาต่อนะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการปลูกต้นไม้ในจุดนี้ ก็ไปทางขวาต่อ ใช่บอกว่ามาถูกทางหรือเปล่าเนี่ยอ๋อเหมือนจะมาผิดทางแหละแต่เดี๋ยว หรือว่าถูกแป๊บนึงนะทุกคนโอเคเดี๋ยวมาผิดทางช่างมันก่อนตอนนี้ ขอไปก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวขอกลับไปจุดเดิมแป๊บนึงนะครับทุกคนเหมือนจะมาผิดทางหรือเปล่า เมื่อกี้จุดเดิมอยู่ตรงนี้โอเค ให้เราไปทางซ้ายแทนไปทางนู้นเนาะ โอ้ยอย่าพึ่งดีใช่ปะวะไปถูกไหมเนี่ยเริ่มงงแล้ว พอประตูเป็นคนจำทางไม่เก่งด้วย แล้วเราลงถ้ำบวกกับจำทางไม่เป็นจำทางไม่ค่อยจะเก่ง เหมือนจะใช่นะครับทุกคนมาทางนี้โอเคเห็น artifact แล้ว โอเคเรามาทางนี้ถูกแล้วครับทุกคนก็ ดูตามคลิปแล้วมาเรื่อยๆโอ๊ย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 นัวเนียนัวเนียสุดๆแล้วนัวข้อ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 นัว โอ๊ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วเราต้องช่วยลูกแล้ว เดี๋ยวลูกเราตายเดี๋ยวลูกเราตายฟันรัวๆฟันรัวๆไปฟันรัวๆไปโอ้โหขี้กูตายเองโอ้โห โอเคครับทุกคนหลังจากที่เราตายไปเมื่อกี้เราก็ทำการไป re-save กลับมาเนาะเพราะเราได้ save ไว้ก่อนนะทำอยู่แล้ว re-save แล้วกลับมาใหม่นะทุกคนเพราะเราขี้เกียจแบบว่าวิ่งมาใหม่อ่ะมันค่อนข้างไกลอ่ะเนาะ ก็หวังว่าจะไม่เป็นไรคนก็ re-save มามันก็ไม่ได้เป็นก็เกิดเรื่องเล่นใหม่อ่ะ มันก็ลงถ้ำอะไรใหม่หมดอ่ะทุกคนมันก็ลงเหมือนเดิมอ่ะเนาะ โอเคครับเราลองการ ข้ามไปก่อนข้ามไป อันนี้เราเลี้ยวซ้าย แต่รอบนี้เราจะ save ตัวเองมากขึ้นนะทุกคนเราจะไม่เข้าไปบวกขนาดแบบนั้นแล้ว โอ้นี่ขนาดไม่เข้าไปบวกแบบนั้นนะเนี่ยยังโดนรัวๆเลยโอ้ย ยังโดนรัวๆเลย เดี๋ยวเราต้องรีบฆ่าตัวนี้ก่อน แรปเตอร์มันก็ไม่ได้ลงไหวนะเนี่ย เราต้องอาจจะไปจับสัตว์ที่มันแบบ ลงทับโหดๆอย่างพวกหมาป่ามาแล้วทุกคน มันอาจจะเป็นสิ่งสำคัญจับหมาป่าเลเวลสูงๆมาสักตัว 200-300 ซึ่งก็หายากมากในโหมด normal เนาะ อาจจะ100กว่าๆก็พอแล้ว normal แค่100เดียวก็พอแล้วด้วยเอาจริงๆอะ แล้วเราก็มาดันมันเอา ตอนนี้มันก็ฟีดเนื้อไปรัวๆก่อนนะทุกคนกดให้มันกินเนื้อไปรัวๆก่อน ให้มันเพิ่มเลือดสักแป๊บหนึ่งโอ้โหเราต้องฆ่าก่อน แป๊บหนึ่งมา ยืนทำไมเนี่ยมันยืนทำไมเนี่ย ก็เลี้ยวซ้ายไปนะครับแล้วเราก็จะ เห็นดงค้างคาวเนาะเดี๋ยวเราเอาอันธนู ยิงตัวพวกนี้ก่อน มันติดว่ะ โอเคเราต้องยิงเก็บไปก่อน ยิงเก็บไปทีละตัวทีละตัวเนาะให้มันมาแบบว่า น้อยๆหน่อยชอบเผลอไปกดลงตลอดเลยอะ แล้วมันมาแล้ว มาแล้ววันนี้เราก็ต้องบวกแล้วเนาะ มาก่อนมาที่มาเร็วๆ อีกาอีกาอีแรงอีกาอะไรล่ะมันคือค้างคาวตัวแพร่โควิดตัวแพร่โควิดตัวแพร่โควิดต้องโดนคือตอนนี้ฝนมันตกค่อนข้างแรงเลยนะทุกคนไม่แน่ใจว่า เสียงฝนมันจะเข้าหรือเปล่าถ้าเสียงฝนเข้าก็ต้องขออภัยด้วยนะครับแต่เดี๋ยวพยายาม ให้เสียงฝนมันเข้าเบาๆแหละมันก็มันทำไม่ได้หรอกจริงๆอะ จะพยายามยังไง แต่เอาเป็นว่า มันก็ น่าจะไม่ดังมากแหละ พูดให้กำลังใจตัวเองไปก่อน โอเคครับจังหวะนี้ก็ได้ทำการจัดการไปเรียบร้อย แต่ยังมีอีกบานเลยวะ โอเคเราจะเอาลูกแรปเตอร์เราไว้ตรงนี้แหละนะทุกคน แต่ว่าเราต้องเคลียร์ตรงนั้นก่อนนะดิ เอาค้างคาว ค้างคาวค้างคาว หนึ่งนะ มานี่มานี่มานี่ ดิโล ดิโลก็ไม่รอด อยู่ในถ้ำเนี้ยไม่มีตัวไหนรอดบอกเลย บอกเลยว่าเก็บทุกตัวไอ้ตัวนั้นมัน ลงลาวาหรือเปล่านะ ช่างมัน บั๊กหรือเปล่า เดี๋ยวตอนนี้เราจะเป่าให้ลูกเราหยุดก่อนเนาะ หยุดลูกหยุดหยุด หยุดเดินได้แล้ว แล้วเราก็จะทำการกระโดดให้ข้ามแต่เดี๋ยว ขอยิงไอ้พวกนี้ก่อน ตัวปัญหานะ ขอยิงพวกตัวปัญหาไปก่อน อยากกินค้างคาวตัวนั้นแต่ว่ามัน ไม่โดนว่ะ พยายามเล็งอยู่นะทุกคน อ้าวโอเคโดนอยู่โดนอยู่ ถ้าตัวนี้ก็ดี มันบินมาปะวะหรือว่าอะไร โอเคช่างก่อนทุกคนเราทำการข้ามไปแล้วเนาะ วุบปั๊บโอเค โอเค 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 อุ๊ย ขออีกทีนึง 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 แล้วเราจะทำการไป เก็บ artifacts เรียบร้อย โอเค มันไม่ได้ยุ่งกับเรา เราก็ทำการรีบ รีบวิ่งหนี รีบกลับ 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 อุ้ย ติด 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 อ๋อฮะ เมื่อกี้เรากระโดดมาทางนี้เนาะ โอเค ชาร์จพลัง ไปได้ ปรึบ โอเค เรารอดแล้วทุกคน จังหวะนี้คือเราจะต้องขึ้นละ ได้เวลาขึ้นแล้ว เป่าเป็น assist ก่อน โอเค ทุกคนเราทำการขึ้นแล้วนะครับ เราก็ วิ่งกลับทางเดิมเลย ทางนี้ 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 วิ่งกันไป วิ่งกันไปเร็ว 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 แล้วก็โอ้ย เสียว เสียวตก เสียวตก วิ่งกันไปทางนี้ก่อนนะครับ โอ้โห น่ากลัวมาก เสียวตกสุดๆ เราจะรีบขึ้นแล้ว เพราะว่าเราไม่อยากอยู่นาน อ่าฮะ ไม่ใช่วิ่งมาตั้งนานมาตายตรงนี้ก็ไม่ใช่นะเฮ้ย มันทางมันขาดหรือเปล่า โอ้ใช่ทางมันขาดเนาะ กระโดดไปเลย raptor ฮึบปั๊บ โอเค ก็แนะนำให้พยายามทำให้ตัว raptor มันไม่ได้หนักจนเกินไปนะครับ เพราะว่าถ้าหนักเกินไปมันอาจจะกระโดดไม่ขึ้นเนาะ มันอาจจะกระโดดได้นิดเดียว แต่จริงๆอีกตัวหนึ่งที่ ลงที่เนี่ยได้ทุกคนถ้าเราว่าจริงๆไอ้กบก็ลงได้นะ ถ้าแบบว่า หาเลเวลสูงๆหน่อย เพราะว่าเมื่อก่อนเคยตอนเล่นก็เอากบเนี่ยแหละครับลง มันก็ลงง่ายสบายอยู่ โอเคครับทุกคนเราก็ทำการวิ่งออกไปเลยไม่ต้องสนใจอะไรพวกเนี้ย ตัวกระจอก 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 ออกไปเลย ออกไปเลย ออกไปทางที่เรามา ถ้าเราจำทางไม่ได้มันมีวิธีหนึ่งคือใช้สูตร Minecraft ทุกคนก็คือครับ ไอ้ที่ปักท็อตมาเยอะๆที่มันเป็นไฟ <laughs> แล้วก็ปักไว้เยอะๆ ไม่ต้องใส่ไฟก็ได้แค่ปักไว้เฉยๆ สูตร Minecraft นะทุกคน ใครที่เล่น Minecraft จะรู้ดีนะ พวกที่ชอบหลงทางในถ้ำ แต่บางทีในถ้ำ Minecraft ปักท็อตเยอะเกินก็หลงเหมือนเดิมอ่ะ โอเคครับทุกคนเราก็ออกมาได้เรียบร้อย เป็นตอนมืดอยู่เลยแต่ว่าเราออกมาได้เรียบร้อยฟึบ เลือกตัวละครอัพแล้ว เราอัพเป็นอะไรดี damage แล้วกัน โอ้อัพมาตั้งหลายเวลเนี่ย เอา stamina ด้วย โอ้เลเวล40อะทุกคน ดูดิว่าเราเรียนอะไรได้บ้าง 40แล้ว โอ้โห มีกบแล้ว เอาอ่านกบมาก่อน โอ้ shotgun ก็ได้ทุกคน โอ้ นี่ ไอ้นกก็เรียนได้แล้ว โอเค โอเคเลย เอาละครับทุกคนก็สำหรับวันนี้เนี่ยอาจจะมาเพียงสั้นๆนะครับ แค่มา ทำการ ลงถ้ำให้ดูเฉยๆ ก็สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องพ่อมดปลาทูเพื่อพัฒนาต่อไปด้วยนะครับ ฝากกดติดตามกันด้วยนะ บ๊ายบาย